เช็คอาการของโรคตับ โรคตับเกิดจากการทำงานของตับที่ผิดปกติ และตับก็มีหน้าที่เปลี่ยนสารอาหารให้เป็นพลังงาน หากตับไม่แข็งแรง ร่างกายเพื่อนๆก็จะอ่อนเพลียลงไปด้วยนะคะ เนื่องจากได้รับพลังงานที่ไม่เพียงพอ อาการของโรคตับที่ควรระวัง เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย คล้ายนอนไม่พอ ไม่สดชื่น ไม่มีเรี่ยวแรง ตาเหลือง ผิวเหลือง และปวดท้องข้างขวาบริเวณตับ เรามาดูเคล็ดลับที่จะดูแลตับให้แข็งแรงกันดีกว่า หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอและเลี่ยงความเครียดนะคะ รับประทานอาหารที่ปรุงสุก ไม่ทานอาหารที่ค้างคืนนะคะเพื่อนๆ หรืออีกหนึ่งตัวช่วยที่หนิงชวนแนะนำ MaquiPlus เคลียร์ทุกปัญหา ช่วยปรับสมดุลร่างกาย บำรุงตับให้ทำงานได้ดีขึ้น ในหนึ่งกล่องนี้มี 15 ซองแบบนี้นะคะ สามารถฉีกแล้วก็ดื่มทันทีได้เลยค่ะ หรือผสมกับน้ำแข็งก็จะสดชื่นมากยิ่งขึ้น หรือบางบ้านที่มีเด็กๆชอบทานเยลลี่อย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะไปแช่ในช่องฟรีซก็ได้ด้วยนะ เป็นทานเป็นไอศกรีมอร่อยมากๆเลย เพราะตับไม่ใช่แค่เพียงอวัยวะ แต่เป็นทั้งชีวิตของทุกคน เพราะซองนี้ช่วยฟื้นฟูสุขภาพองค์รวม ซ่อมแซมบำรุงตับ ขจัดสารพิษในตับ ฟื้นฟูตับ ตับสกปรกเหมือนเครื่องยนต์ที่สกปรก เลือก MaquiPlus ดูแลสุขภาพเพื่อนๆนะคะ ทานได้ตั้งแต่เด็กจนกระทั่งวัยสูงอายุเลย ข้อมูลดีมีประโยชน์ ฝากกด 5 ปุ่มด้านข้าง กดบันทึกเพื่อกลับมาฟังซ้ำ